สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกครั้งนะคะ กับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงวิเคราะห์ดวงดาวค่ะ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับ
ค่ะ
ในคลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชค
อืม
นะรายการเสี่ยงโชคของเรานี่เรียกว่า ยืนหยัดมายาวนาน
อืม
สร้างเศรษฐีใหม่ขึ้นมาเพียบเลยนะรอบที่แล้วนี่ก็โอ้โหถูกกันตรึมเลยนะ
ค่ะ เราก็ให้ความรู้ทางด้านดวงดาวด้วยนะจ๊ะ
เออ คือวิชาโหราศาสตร์เนี่ยก็สามารถ
นอกจากตัวเลข อืม
มองหาตัวเลขที่ส่งกำลังได้
อ่า
นะเป็นวิชาเหมือนเป็นเลขศาสตร์อย่างหนึ่งเลย
ใช่ ค่ะ
นะแต่อาจารย์ก็จะมาดูในหมวดโชคลาภนะฉะนั้นใครที่สนใจชอบเสี่ยงโชคต้องดูรายการสามรายการในช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะนะ
อืม อืม ใช่
หนึ่งก็คือวิเคราะห์ดวงดาวก็คือรายการที่ท่านกำลังดูเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะมีการบอกเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนาให้ แล้วก็มีเลขนำทางแต่ละลัคนาให้นะครับมีองศาดวงดาวต่างๆแล้วก็มีเลขสรุปให้
อืม สรุปให้เรียบร้อย
นะเป็นเลขนำทางให้นี่คือรายการแรกที่ต้องดูเสร็จแล้วต้องดูรายการที่สองเรียกว่าวงล้อเสี่ยงทาย
ค่ะ
นะวงล้อเสี่ยงทายเนี่ยอาจารย์ก็จะเอาเลขสรุปจากวิเคราะห์ดวงดาว
อืม
ไปใช้หมุนวงล้อ
ค่ะ
นะแล้วก็มีเลขในดวงใจก็คือพิธีกรมีอาจารย์มีพี่หน่อย
อืม
เลือกเลขที่ชอบ
อืมเลขที่ชอบนี่คืออาจจะอยู่ในวิเคราะห์ก็ได้หรือเอาที่แบบอยู่ในกระแสหรือว่าในความแบบคนที่ชอบอ่ะ
นะเออ อ่า เลขที่ชอบเสร็จแล้วก็มาหมุน
ค่ะ
นะหมุนเลขสรุปเนี้ยดูมันออกเลขอะไรเป็นคู่ๆนะแล้วท่านก็ไปจับไปเสี่ยงโชคเนี่ยแนวตั้งแนวนอนเนี่ย
ค่ะ อืม
รอบที่แล้วเนี่ยก็เต็มเต็มเลยนะเออ
ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเมื่อที่แล้วนะคะ
ถูกกันตลอดเลยหรือเลขที่อาจารย์ชอบอย่างเงี้ยรอบที่แล้วอาจารย์เอาเลขสี่พี่หน่อยเอาเลขหกออกหกสี่เลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม แล้วก็
เนี่ยท่านที่ชอบเสี่ยงโชคก็ต้องดูนะ
รายการของเรานะ วงล้อเสี่ยงทายนะ
อืม
ที่จะต้องเลือกเลขอ่ะมันนะ
อืม
มันออกสามตัวหน้าได้ด้วย สามตัวท้ายได้ด้วยบางคนคิดว่าแค่เอาสองตัวล่างอะไรเงี้ยไม่ต้องนะเออ
เออได้หมดอะ เออมันมันไปโดนสามตัวหน้าสามตัวท้ายมีหมดเลย
ซื้อได้เลย
เสร็จแล้วรายการที่สามคือโชคใหญ่เงินทับตัว
ค่ะ
อันนี้เราจะกำหนดเลยว่าลัคนาไหนเนี่ยมีโชคใหญ่เงินทับตัว
ค่ะ
ถ้าท่านมีลัคนาอยู่ในนั้นก็จัดเต็มเลย
อืมแล้วเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งอาจารย์ลืมบอกไปนะคะว่า
อย่างเงี้ยนะ อืม
พอเราดูว่าลัคนาไหนเราต้องดูด้วยว่าซื้อกับใคร
อืม
ซื้อที่ไหน
อ่าจะบอกหมดเลยนะขนาดน้องก๊อตนะเป็นคนตัดคลิปเนี่ยนะ
นี่ หมดเลย เออ
ดูเลขไปไปซื้อปรากฏถูกสามตัวหน้าโอ้โหได้สองใบแปดพันบาทโอ้โห
ซึ่งเหลือเชื่อไหม
เห็นไหม
สามตัวหน้าเนี่ย
นี่แหละสนุกสนานกันนะเราเราทำมาเพื่อให้เป็นความสนุกสนานกันนะครับ
เออ ค่ะอ่ะ
อ้าวมาคราวนี้
ของ รอบนี้วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่งธันวาคมสองห้าหกห้านะเป็นวันพฤหัส
ค่ะ ค่ะ
วันพฤหัสก็กำลังวันสิบเก้า
มาแล้วเนี่ย
อ่าสิบเก้านะ
ขีดไว้ก่อน
เออ
อืม
บวกกันได้สิบบวกกันได้หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะเออ
ค่ะ
กำลังวันสิบเก้าตนุรักษ์ตนุรักษ์หมายถึงตัวตน
อืม
คืออังคารก็คือพระอังคารเลขสาม
ค่ะ
ตนุเศษก็คือจิตวิญญาณเป็นเลขเจ็ด
ค่ะ
นะเสร็จแล้ว ลัคนาวันนั้นสถิตอยู่ที่เมษนะสถิตที่เมษนะ
อืม
มีคุณภาพของดวงดาวมีดาวอังคารคือเลขสาม
ค่ะ
เป็นราชาโชค คำว่าราชาโชคก็หมายถึงโชคอย่างพระราชาเลย
ฉะนั้นเลขสามต้องเด่นรอบนี้
อ่า มีโอกาสอะไรได้ง่ายๆนะ
อ่า นะคะ
ดาวพุธไม่มีตำแหน่งนะดาวพฤหัสเลขห้ามีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี
ค่ะ
เลขเจ็ดเป็นเกษตราธิบดีเลขเจ็ดเกษตรก็หมายถึงความหนักแน่นมั่นคงนะครับ
ค่ะ
เลขแปดราหูเป็นเทวีโชคนะ
ที่บอกอาจารย์บอกว่าห้าเจ็ดแปดไหม
เออเนี่ยก็เจ็บ
เออตัดไหมได้นะ
เก็บเอาไว้
เก็บ
เออ
<laughs> เก็บเอาไว้ก่อน
รอบนี้นะอาจารย์ชอบมีเลขสองมีเลขเจ็ด
อืม ค่ะ
เออมีเลขแปดอะไรอย่างนี้นะ
อืม ค่ะ
เออมันน่าสนใจมากอ่ะ อันนี้คือคุณภาพนะครับ
โฉลกขวัญถุงเรียกทรัพย์ โฉลกดีเป็นมงคล ถูกโฉลกเสริมวาสนาบารมี โฉลกมีความสำคัญต่อชีวิต ตามหลักวิชาแต่โบราณ โฉลกขวัญถุงเรียกทรัพย์ ตรวจเช็คเลขธนบัตรขวัญถุง สีกระเป๋าเรียกทรัพย์ ธนาคารที่ถูกโฉลก ตรวจเช็คตามดวงชะตาอย่างละเอียด โฉลกดี โชคดีมีชัย ทำน้อยได้มาก เรียกทรัพย์บริบูรณ์ สนใจติดต่อได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
องศาดวงดาวนะ
ค่ะ
เลขหนึ่ง ดาวพระอาทิตย์ สิบสี่จุดสองเก้า อันนี้เขาเรียกว่าอยู่กลางองศานะ
อืม
เลขสอง ดาวจันทร์นะ ยี่สิบสามจุดหนึ่งห้า นะครับ
อืม
เลขสาม ดาวอังคาร ยี่สิบหกจุดสองสอง นะ
ค่ะ
หลายคนก็ชอบองศานะบางคนดูรายการเรามาตลอดจนวิเคราะห์เป็นเลยหาเป็นเลยว่าโอ้มันส่งกำลังไงเพราะว่าตัวองศานี่แหละเป็นตัวกำหนดกำลังนะครับ
ใช่ บางคนจะงงว่าองศานี่คืออะไร
อืม
หนึ่งลัคนาจะห่างกันอยู่ที่สามสิบองศา
สามสิบองศา
นะคะ
ฉะนั้นดวงดาวอยู่อยู่ในราศีนั้นน่ะสามสิบองศามันอยู่ตำแหน่งไหนอย่างเงี้ยนะอ่ะ
เออ อืม ค่ะ
ต่อไปเลขสี่นะครับดาวพระพุธ ห้าจุดสองเจ็ด
ค่ะ
นะเลขห้าดาวพฤหัสนะครับ ห้าจุดหนึ่งหนึ่ง เลขหกดาวพระศุกร์นะครับ ยี่สิบเอ็ดจุดห้าหนึ่ง
ค่ะ
เลขเจ็ดดาวพระเสาร์ ยี่สิบจุดสองศูนย์ โอ้ ยี่สิบจุดสองศูนย์มันก็เลยนะ
ยี่สิบจุดสองศูนย์
เออ ยี่สิบจุดยี่สิบเลยนะ
ใกล้เคียงกันนะอาจารย์ศุกร์ศุกร์กับเสาร์นะ
เอออ้าว เลขแปดราหู สิบหกจุดห้าห้า อันนี้ก็กลางองศาเลย
ค่ะ
นะ เลขเก้า ดาวพระเกตนะครับ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งแปด แล้วก็เลขศูนย์นะครับเป็นดาวมฤตยู
ค่ะ
ยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า
อันนี้ก็อาจารย์ก็พูดมาแล้วว่า
ถอยหลังอยู่
ดาวมฤตยู เดี๋ยวอีกสามเดือนจะย้าย
เออโอ้ยวันนี้เขาเข้าเลยนะเนี่ย
เข้าใช่ไหม ยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า
ก็วันที่หนึ่งไงเขาย้ายราศีเข้าเมษ
ค่ะ
วันนี้แหละเดี๋ยวกลางคืนเนี่ยเขาย้ายเข้าไปเลย
ยี่สิบเก้าจุดห้าเก้า
เออยี่สิบเก้าจุดห้าเก้าเลยไหม
ตอนนี้ยังศูนย์จุดห้าเก้าหนูก็งงอยู่นะเนี่ยดาวงงกับดาวมฤตยู
เออก็เดี๋ยวพอ พอกลางคืนเขาก็เข้าไปเข้าเมษนะ
อืม อ่ะ ทีนี้มาดู
เปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนา
เปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนาแล้วก็เลขนำทางนะคะ เปอร์เซ็นต์ของ อ่ะลัคนาแรกเลยนะคะ ลัคนาเมษ เหมือนเดิม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยโอ้โห
ดวงดีจัด
เยอะจัดเลย
เอออันนี้ให้เขาตลอดเลย
นะ เลขก็คือเก้าเจ็ดศูนย์ห้าแปด
ค่ะ
นะเลขนำทางนะ
เก้าเจ็ดศูนย์ห้าแปดหนึ่ง
เออเอามีหนึ่งด้วยใช่ไหมเออหลุดไป
หกตัวนะคะ ต้องหกตัวนะคะอ่ะต่อไป
เอาพฤษภ
พฤษภค่ะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะเลขนำทางหกห้าสองสามศูนย์หนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาดูเลขซ้ำสุดท้ายนะคะเดี๋ยวให้อาจารย์สรุปให้
เมถุน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เลขนำทางค่ะเก้าหกห้าสามหนึ่งสองค่ะ
เอาไปกรกฎนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์
เลขนำทางค่ะหนึ่งหกสองสามห้าเจ็ด นี่เหมือนออกออกฉลากเลยนะเนี่ย
เออออกฉลากเลยสิงห์
นะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โห
ค่ะเลขนำทางค่ะสามสองหนึ่งศูนย์ห้าหกบางคนบอกว่าพี่หน่อยหนูไปหาลอตเตอรี่เลขหกตัวอย่างนี้ได้ไหมลองไปดูเผื่อมันได้เออเผื่อมันได้นะ
ตามสะดวกเออ อาจารย์เคยโดนแขกหลอกอ่ะอาบังอ่ะ
<laughs>
อาบังมาโอ้เสียเงินไปเป็นหมื่นเลยอ่ะโดนหลอก
ถูกไหมถูกไหมคะ
ไม่ถูกอาบังให้เลขมาหกตัวบอกไปหาให้ได้โอ้โห
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ไปเดินตามหากองสลากไม่เห็นจะได้เลยอ๋อออกมาก็ไม่ถูกสักตัวโอ้โห
อืม ค่ะ
โดนหลอกนะอาบัง
โอ้ถ้าที่หาได้นี่นะแล้วถูกนี้นะโอ้โห
เออแขกอ่ะเคยที่ออกข่าวกันนะ
สุดยอดเลยนะ ค่ะ
แขกมาเดินตามหน้าบ้านอะไรเงี้ยนะนะ
เคยโดนเหมือนกัน
เออเล่นกล โอ้โห
ดูดวงเขาเก่งนะอาจารย์เออ
เออเออนะเขาก็มีวิชาของเขา
ต่อไปเลยค่ะต่อไป กัน
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ลัคนากัน
ค่ะ เลขนำทางค่ะสามเจ็ดหกแปดหนึ่งห้านะคะ ตุลค่ะ
ต่อไปตุลเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ เลขนำทางค่ะหนึ่งศูนย์สองสามห้าเจ็ด
พิจิก
หกสิบเปอร์เซ็นต์น้อย
เนี่ย
เขาเด่นเรื่องการงานไง
น้อยก็ถูกได้เจ็ดแปดศูนย์หกหนึ่งห้า
ค่ะ ค่ะ
ธนู เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหเนี่ยอาจารย์ต้องตามพี่หน่อยเลย
อันนี้ดวงดี เพราะว่าดวงดีเกรดเอ
หกห้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่ง
อ่ะเห็นไหมเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าตัวเลขทุกตัวเนี่ยอย่างหกเนี่ยก็คือพระศุกร์
มันจะออกอะไรดี อืม อืม
พระฤหัสคือเลขห้า
อืม
คือแต่ละแต่ละเออเขาเรียกอะไรดาวอ่ะมันจะมีตัวเลขอ่ะฉะนั้นเวลาที่คุณภาพดวงดาวดีมันก็จะพอรวมๆแล้วจะได้อย่างนี้นะคะ
อ้าว
อ่ะ
มังกรเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
มังกรเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เช่นกัน
เลขนำทางเก้าเจ็ดหกห้าหนึ่งสาม
อืม กุม แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เลขนำทางเลขอะไรเนี่ย
สองสามหนึ่งห้าเจ็ดเก้า
เลขสองทำไมหัวโตขนาดนี้
อ่า หัวโตแล้ว
อยากจะเลขเก้า
โดนทุบหัวไปหัวโต
อ้าวกลุ่มนะสองนะสองสามหนึ่งนะห้าเจ็ดเก้า
ค่ะ
มีนหกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ
ค่ะเลขนำทางค่ะ
สองสี่ห้าหนึ่งเก้าเจ็ด
อ่ะครบแล้วนะคะ
ครบแล้วคราวนี้ก็สรุป
ท่านใดก็
ตัด
ผ่าดวงแก้เคราะห์ขอขมากรรมเจ้ากรรมนายเวร ใครมีชีวิตติดขัดไม่สมปรารถนา รอคอย ผิดหวัง อึดอัด ต้องการความสำเร็จเร่งด่วน ติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ ไลน์ แอท โอเพ่นดาว หรือที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สาม หก หก สาม เก้า ศูนย์
เลข
จดทันไหมบางคนเนี่ยเลือกหกตัวตัวเองก็ได้นะหรือไม่ก็ดูที่
ดูคนที่เขาเปอร์เซ็นต์สูงๆแล้วเราก็ไปจับเลขซ้ำของเขาเออ
มีเปอร์เซ็นต์สูงๆนะคะ อ่ะดูเปอร์เซ็นต์อย่างเดียวไม่ได้นะต้องดูลัคนาถ้าฟังดูลัคนาแล้วเนี่ยว่าลัคนาของเราอ่ะได้กี่เปอร์เซ็นต์ปุ๊บอ่ะมันต้องไปผูกลัคนาผูกลัคนาเสร็จแล้วต้องมาเทียบด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นดาวจรณเวลาวันที่หนึ่งธันวาคม
อืม ดาวจร
เวลาสิบห้าจุดห้าห้า ซึ่งเวลาที่กำลังช่วงที่กำลังพีคเลยนะเออตัวเลขที่กำลังแบบแต่ละคนใจจดใจจ่อเลยอันนี้นะคะ
อืม อ้าวสรุป
ค่ะ
ตัดเหลือหกตัวนะ ไม่เรียงนะพูดแบบไม่เรียงนะ
ค่ะ
หกห้าสองสามศูนย์หนึ่ง
อืมชอบกันไหม
หกห้าสองสามศูนย์หนึ่ง
อาจารย์ก็ห้อยเจ็ดไปหน่อยก็ได้อ่ะ
อาจารย์ชอบสอง
อ่าห้อยเจ็ดไปหน่อยก็ได้เผื่อนะ
อืม เออ แล้วอันนี้อย่าลืมนะใครที่เข้ามาดูรายการเนี่ยอาจารย์จะใช้คำว่าลัคนา
อืม
นะลัคนากับราศีไม่เหมือนกันนะครับมีความแม่นยำไม่เท่ากันลัคนาจะมีความแม่นยำสูงกว่า
ค่ะ
นะแต่ลัคนาต้องใช้เวลาตกฟากด้วยก็คือต้องมีวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดนะใครที่ไม่รู้ลัคนาตัวเองก็พิมพ์ใต้คลิปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะไปตอบให้นะ
อืม อ่าพี่เขาบอกว่ารอบนี้หวยสัญจรด้วยอยู่ที่จังหวัดลำปาง
เอาเหรอ
อ๋อไปออกที่ลำปางเหรอคะ
เขาไม่ออกอย่างนั้นได้ด้วยเหรอ
เออ
โอ
ลำปางนี่ต้องเช็คไหมอ่ะว่าเลขที่เขาเท่าไหร่
้ เออไปเช็คเลย
เออไปเช็คได้นะ
อ๋อเขามีหวยสัญจรด้วยเหรอ
ใช่หวยสัญจร
เวลาสัญจรมันจะเกิดอะไรขึ้นครับพี่วันนี้
พี่ปุ้งบอกว่า หวยออกสัญจรค่ะอยู่ที่ลำปางแล้วก็ตรงกับวันพระงวดที่แล้วก็วันพระ
เหรอ มันจะเบิ้ลเหรอ
วันพระก็อย่างงวดที่แล้วใช่ปะ
สงสัยมันจะออกเลขเรียง
เลขย้อนกลับมา
เออมันจะออกเลขเรียง อย่างเงี้ย
หกสี่กับ
อืม
อะไรนะ อ่า
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าไม่แน่นะอาจจะเป็นหนึ่งสองสามก็ได้ใครจะรู้
เออมันจะออกเลขเรียงแน่ๆเลยอย่างนี้
เออ ประมาณนี้ก็ได้
มันต้องมีเลขเรียง
สี่ห้าหกอะไรอย่างนี้
เออประมาณนี้
ไม่งั้นก็หกห้านะแปดเก้าก็เก้าศูนย์
พี่พี่วันนี้บอกเล่นยากค่ะ
เล่นยากใช่นี่ ก็ตอนแรกหนึ่งศูนย์หกใช่ไหมกับเจ็ดศูนย์ทุกคนก็หวังว่าเอออย่างนี้ปุ๊บอย่างเงี้ยนะคะ
ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมมากดปุ่มติดตามให้เปลี่ยนเป็นคำว่าติดตามแล้วและกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับเวลาอาจารย์ลงข้อมูลอะไรลงคลิปอะไรท่านจะได้รับชมได้ทันทีนะครับและก็อย่าลืมไปติดตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงเพจ Facebook อาจารย์กฤษณะภูสิริดม TikTok ก็อาจารย์กฤษณะภูสิริดมเช่นกันนะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยใครอยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับ ใต้คลิปนี้จะมีลิงก์เอาไว้ที่เขียนว่าพูดคุยกับอาจารย์นะครับ จะมีเป็นลิงก์ท่านกดที่ลิงก์เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ อันนี้เป็นกลุ่ม Open Chat คุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะ ท่านเข้ามาพูดคุยกัน ติดต่อสื่อสารกันนะครับ รับข่าวสารต่างๆจากทางอาจารย์นะครับ แต่ไม่มาถามดวงนะ อาจารย์ไม่ได้มาดูดวงให้ในกลุ่มนะครับ อาจารย์จะมาพูดคุยปรึกษานะ เรื่องการปฏิบัติโครงการบุญต่างๆ เราคุยกันได้นะครับ ส่วนใครสนใจเรื่องธรรมะปฏิบัติหรือเสียงสวดมนต์ต่างๆนะครับ ก็มีช่อง YouTube สถาบันพลังพุทธานุภาพ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกัน กดปุ่มคำว่าติดตามให้เป็นคำว่าติดตามแล้วนะครับ จะได้รับข่าวสารกันครบถ้วนนะครับ ส่วนใครที่ชอบคุยกันสดๆนะครับ อาจารย์มีไลฟ์สดนะ ทุกวันพฤหัส สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่องเล่าโลกทิพย์ต่างๆนะครับ ธรรมะปฏิบัติสอบอารมณ์กัน ใครอยากจะปฏิบัติหรือใครอยากถามอะไรมาพูดคุยกันสดๆได้ทุกวันพฤหัส สองทุ่มถึงสี่ทุ่มนะครับ ส่วนวันศุกร์เนี่ย สี่โมงถึงหกโมงเย็นจะเป็นเรื่องโหราศาสตร์น่ารู้ดวงประจำสัปดาห์มาพูดคุยกันนะครับ สนุกสนานได้เลยหรือวันเสาร์นะครับ สิบโมงถึงเที่ยง ใครมาคุยกันสดๆ วันเสาร์ก็จะมีดูดวงฟรีกันให้ด้วย ท่านก็มาลงทะเบียนกันไว้นะ ส่งวันเดือนปีเกิดแล้วก็มานั่งสนทนากันสดๆนะครับ ใครที่สนใจที่อยากจะคุยกันสดๆ ก็มาติดตามที่ไลฟ์กันได้นะครับ